สวัสดีครับ วันนี้ทาง Yale จะมาสาธิตวิธีการลบรหัสในโหมดแขกผู้มาเยือนชั่วคราวนะครับ หรือ Visitor Code นะครับ อ่าตอนนี้รหัส Visitor Code ของผมคือ หนึ่ง สี่ตัวนะครับ อันนี้ประตูล็อกอยู่นะครับ เวลาเราจะทำอะไรก็ตามให้เปิดประตูประตูออกมาก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะสาธิตก่อน เพราะตอนนี้ผมยังเข้าห้องได้ โดยใช้รหัส หนึ่ง สี่ตัวนะครับ อ่ะประตูหายไปอ่ะวันนี้เรามาลบกันครับ สมมติว่าแขกออกไปแล้ว แล้วเราต้องการลบรหัสนี้ลบยังไง ใส่รหัส user ก่อนครับ เสร็จแล้ว ให้กด R ครับ
Menu options.
แล้วผมจะขึ้นมาตัวเลขหนึ่งสี่หลักนะครับหนึ่งสองสี่ให้เรากดเลขหนึ่งครับ คือ visitor code นะครับ กดสี่เหลี่ยมหนึ่งคือสร้างสามคือลบนะครับ วันนี้เรามาลบคือเลขสามสี่เหลี่ยมยืนยันครับ ระบบจะถามถึงรหัสหลักของเราหรือ master ของเราคืออะไรนะครับ ของผมคือหนึ่งถึงหกแล้วก็ใส่ไปครับหนึ่งถึงหกใส่เสร็จแล้วกดยืนยันครับ สี่เหลี่ยม พอเสร็จแล้วปั๊บเราก็กด R ครับ เริ่ม R จบ R ทุกครั้งนะครับ
Completed.
เราลองมาดูกันครับว่าอย่างเลขหนึ่งเนี่ยต้องเข้าไม่ได้ละนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับหนึ่งสี่ตัวดอกจันอ่า ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยก็คือเข้าห้องไม่ได้ละครับ อันนี้คือเราสามารถลบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ